คือพี่สองตายแล้วคือตายเลยนะ
โคตร
หมายถึงพี่สอง แต่ถ้าเฉียนยังจะต้องทำอะไรให้ได้วะ มาเล่นกันมา อาเซียแล้วมาเริ่มกัน
สิ่งแมวผม
เอ๊ะ เอ้ย โอเคเข้าเกมมาอย่างเยอะเดียดแล้วผมก็จะเจอกระจิวของเฉียน อ้ายเฉียนเจ็บแม่ง แล้วก็ใส่เดียวเลย อย่า โอเคได้แล้ว อย่ามาเหยียบแม่งอย่าเหยียบหน้าเลย
จะไม่มีเตียงไม่ใช่เหรอ
เออไม่มีเว้ย นั่นแหละไม่มีเตียง เข้ามายัง ลักกี้ลักกี้ ดัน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  ดันดัน
ใครไม่เข้าเลย
ดัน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  ดันโอเค เริ่มกวน
ดูนี่ก่อน
โอ้โห โอเค พี่สองก็ได้เปรียบแล้ว
เอฟกู
อะไร ก็โหมดหาได้พี่สองก็ต้องเริ่มก่อนเพราะแม่งเดี๋ยวไอเฉียนข้าวยังตายตกโลก
เนี่ยมันไม่ยอมเข้าอ่ะ
รอรอ
โอ้
รอรอกระทง รอรอกระทง
เขา ก็ตายเนี่ย ขี้โกง
มาจิ้วกระดาษ ไอเฉียนโรคจิตชนิดร้ายแรง ห้อมย่อยห้อมย่อย อ้า ไอเฉียนกัดเนื้อแม่งก็ใส่เดี่ยวเลย
เอาหัว
ท่านผู้ชมไม่รู้ชีวิตจริงว่าเฉียนโรคจิตมากชอบแถมยังชอบพอใจ เตรียมอุปกรณ์มาก่อนเพราะตายแล้วตายเลย
ผมว่าแบบผมเสียนะ
เท่าไหร่
รัว
ทำไมมันบั๊กวะ ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ ทำไมเป็นอย่างนั้นวะโอเค แบบ
What the heck ผมเลือกแบบ26ก็ว่าเอา25
รีบมาเล่นเร็วๆเถอะ
นี่ค้าง
ก็เฉียนดู TikTok อ่ะจนแบตหมดอ่ะดูดิ เฉียน
อาซงอาซงอาซง
ไอเฉียนหยุดลามก
อะไรไม่มีอะไร
มันสร้างบ้านส่วนตัว ไม่ให้คิวสกอร์มันรู้
อะไรละกี่ละกี่ โอ้ my god ไหนอะ ไอ้นั่นเขาเต็มอ่ะ
ฮะ อะไรเต็ม
ไอ้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้
โอเค เดี๋ยวมันก็แย่สิ สร้างเบสวอลเป็นเมืองเลย
ว่าแค่นี้แล้วกันนะ บวก
ทำไมวะ อย่าพึ่งดิวะ ก็เฉียดนะมัวแต่เล่น TikTok อ่ะ ก็บอกแล้วไงว่าอย่าเพิ่งเล่น
มา
อะไร
ไม่ได้หรอคืออะไรเนี่ย
ออกเกมเข้าใหม่ เอาไหม
โอ้ยเพราะว่า จบคลิปด้วยกัน
เดี๋ยวจะเอาเกมเข้าใหม่
นะ เอา
โอเคเดี๋ยวเอาเกมเข้าใหม่
เขาจบคลิปแล้วอ่ะ
ออกเกมเข้าใหม่ เจ้าเด็กชอบพ่อจว
เนี่ยดูเบ็ดได้ปะ
ย เออไม่เป็นไรก็เล่นไปเลย
ไม่ได้แล้ว
ออกเกมเข้าใหม่เจ้าเด็กคิวสกอร์
ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
สร้าง
เพราะว่า ไม่ครับ มันกำลังบอกให้อยู่อ่ะ
โง่ไรชาย
ไหนมัน กำลังบอกว่า จะเบ็ดหมดแล้ว
ไม่ครับมันบอกภาษาอังกฤษไม่ใช่หรือ มันไม่ได้บอกภาษาไทย จะโง่ บัวตกวะ ต้องมีทางลับ เดี๋ยวเผื่อเกิดหาอะไรขึ้น
เข้าไม่ได้อ่ะ เนี่ย
เน็ตบั๊กดิสิท่า
ผมว่า แค่นี้แล้วกันไป
เข้าได้ยัง
ไม่ได้เลย
หลอกแน่เลยไอ้ชาย
เขาลงคลิปไปเลย
บอกท่านผู้ชมว่า
ไม่
อ๋อ ผมคือกระเทยนะคะ บอกงี้ใช่ไหม โอเค
ไอซี ซี มาสเตอร์
มาเล่น
โอ้โหไม้เริ่มเหลือน้อยแล้ววะ อะไรมาครับโอเคมันต้องทำทางแบบลับด้วยเดี๋ยวเพื่อเกิดหาอะไรขึ้น
เล่นสองคน
มาสเตอร์ไฟ
นี่มันต้องมีระบบหลายชั้น เดี๋ยวเผื่อคิวสกอร์มันแหกโค้ง
เล่นสองคน ใช่ไหม กูบอกว่าเล่นสองคนใช่ไหม มันเขียนว่าซิงสองเว้ย เล่น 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 เล่น
บ้านลับของพี่สองมันโง่
สอง คน
โอเค ที่ลับ เก็บของไว้สองอันแล้วกันนะ ชึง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  ชึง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 สวีนาไม่แซสสวกสวีเอลสวกสวกสวีเอล เออให้ออโต้คิงมันได้ ไม่มันกดกระโดดเนาะแล้วมันจะได้มาเยอะ เอากดค้างมาได้โอเค
ดูซีซีเอลชอบ L L L
มานี่ฮะเยอะอยู่ โอเค เฮ้ยเกือบตกแล้วไง
ไม่โอลิสิ
โห รออาหารรถสวยแล้วไง รออาหารรถต้องปรับเป็นโหมดเฟสฟู โอเคแล้วอาหารมันก็จะเต็ม ซะที่ไหนล่ะ
ไอ้กี้กันค่ะ
แล้วก็เป็นโหมด hard วิธี ลัสโอเคเราอาหารเต็มแล้ว เราไม่ต้องกินอาหารหมา
In this video, I'm going to attempt to do what nobody has done on YouTube before. I'm going to fuse big mascot pets, and I'm going to chuck a few in the golden team as well
ต้องทำเป็นที่สำรอง เดี๋ยวเผื่อ IQ score มันเกิดอาการเน่า
and see if we can make a gold big mascot pet. If you don't know what the big mascot pet is, it's a free pet. If you join the group, Big Simulators, Big Games, Big Game Simulators group, you get a free pet when you join the game. It's very, very simple. However, nobody yet has fused them, so all I've got to do is ask all my friends, and I've got a big mascot.
ผมสร้างมันแบบ Q score มันไม่รู้อ่ะ โอ เคแบบประมาณนี้น่าจะได้ วิ่งมานี้
บ้าหรือใช่
โอเค แล้วก็ใช้ประตูระดับอัลตราไวโอเลต IQ score มันโง่มันไม่รู้หรอก เสร็จแล้ว มันโง่ มันโง่ มันไม่รู้หรอก มันไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องอะไร
ยังไม่รู้เลยว่าขี้ทำมาจากอะไร กระแล้วก็มีอีกกระ ว่าฉันยี มันต้องมี หลายชั้นจึงอย่างนี้
แม่ นุย
แล้วก็มีชั้นได้อีก
เนี่ยทำไม มันบอกมันอย่างนี้
อย่างนี้ ประตูบ้านที่แข็งแกร่งสุดในโลก ไม่ EQ score มันโง่ มันไม่รู้ ต้องใช้เป็นของปลอมด้วย EQ score มันโง่มาก ต้องใช้เป็นของปลอมด้วย นี่ เห็นไหม มันเชื่อเพราะมันโง่ไง เนี่ย Q score โดนหลอกแน่นอน อยากรู้ว่า Q score
พอ
ไอเสียงมาเล่น TikTok บอกแล้ว สมน้ำหน้า สมน้า โอเคประมาณนี้แหละ โคตรเยอะ โอเค วันนี้น่าจะเดินทางได้อยู่
ได้เหรอวะ
ชั้นแรก ปิดประตู
สองอ๋ออ๋อ สามอ๋อ
มันต้องตายแน่เป็น10ครั้งแน่เลย เพราะมันโง่ ต้องใช้วิธีอย่างนี้ง่ายๆอ่ะ โอเคมันต้องเปิดแล้วก็ ปิดปิด ก็ปิดปิด ปิดปิดอ่ะแล้วมันจะขึ้นโอ้ไอตรงนี้มันขึ้นได้ยังบอก ต้องปรับแต่งอะไรบางอย่างปึ๊บ มันก็จะขึ้นไม่ได้ เพราะมันโง่
ไม่มี
ไอตรงนี้เราอาจจะรีบเราต้องทำไอตรง ที่สำรองเอาไว้หนีไอคิวสกอร์หน้าโง่
แม่หิว
มันอย่างนี้
แม่หิวแม่หิว
แล้วมันก็จะมารัดได้เราจะต้อง อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นี่ มันก็จะโง่เนี่ยมันก็จะต้องเปิดประตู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 แล้วมือมันก็จะลั่นแล้วเผื่อไปเปิดผิดแล้วมันก็ตกโลกว้าย
กินไหม
ไม่กินทำไม
เดี๋ยวถุงเดียวแล้ว
ไม่กินทำไม
ได้แต่เขากินเอง
เอา มันเป็นของพี่สองเองโง่เรายังไม่หิว
บอกว่าไม่กินไงไม่เดี๋ยวเขา ทำอย่างนี้นะ
เอาไว้เขียนโรคจิต มันก็จะโง่มันก็จะรีบวิ่งมาเพื่อมาฆ่าผม
แล้วก็อาช่วงเป็นเด็ก น้ำท่วมเลยเฮ้ย น้ำท่วมบ้านแล้ว
โอเค ไอเขียนไม่เห็นมันไม่รู้หรอก ตัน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 กด
นี่มันคือที่
โอเค รออาหารเต็ม
อาจงเป็นเด็กดี ชอบก่อนเลย อาจงเป็นเด็ก
ร้องหาเลยวะ
ที่ฟัด ชอบอะไร ชอบพอใจ
โง่และเขียน
ชอบพอใจอาจงเป็นเด็กที่ ชอบพอใจ
ลองเริ่มเก็บบ้านตัวเองว่ะแม่งระบบแม่งเยอะหาอะไรขนาดนี้วะ แล้วมันก็จะตายคูณ2เพราะไอ้ตรงนี้ มันก็จะตาย มันจะรัดใช่ไหมเราก็ต้องทำเป็นที่ปลอดภัย เอาไว้ก่อน
อา ต้องเป็นเด็กที่สุด ชอบพอใจ
อะไรเฉียนแห่ชอบมันไม่เกี่ยวกับพี่สองเลย
ไม่ต้องชอบไงเฮ้ยเว้ย
มั่วพี่สองจะชอบเด็กยังไงวะขนาด พี่สองยังไม่เคยชอบใครสักคนเลย ไม่มีใครชอบแล้วก็สกแล้วคน เพราะแม่งโอ้ย
จมูกแตกพันล้าน
ครับพีทไอ แม่ง
กินอะไรเนี่ย
อ่ะแล้วเรามันจะโง่อ่ะโอเค ชื่ออย่างนี้อ๋อ ไม่ได้ว่าอย่างนี้มันทำว้าอาเฉียนเป็นเด็กขี้ตูส นี่อ่ะแล้วมันจะตกงูอย่างนี้ <laughs> เฮ้อเฮ้อ โอเคมันจะตกงู เราต้องรีบมันก่อนเพราะเรายังไม่ได้ตายเห็นไหมเรายังไม่ได้ตายเลยเฮ้ย เด้ง โอเคเราจะขี้โกงไปทุบเตียงเฉียน
อะไรเขาไม่ได้เข้าเกมอ่ะ
บูดูสตอยหอหมูน ชุกติ้ว โอ้โหสิ่งอันนี้คือสิ่งก่อสร้างที่หายากที่สุดในโลก อันดับแรก อันนี้คือแผนอันแรกโอเค แผนที่สองคือ มันจะต้องไปตรงอย่างเดียวมันก็จะโง่เหมือน เลยไม่มีผิด เห็นไหมมันจะต้องรีบไปไล่ผมแล้วมันก็ต้องกระโดดมาตรงนี้ นี่ต้องทำเป็นอย่างนี้ มันก็จะโง่ เพราะทางนี้มันเป็นทางตัน แล้วมันก็จะโง่
พูดอะไรนาย
นี่อ่ะ เออแบบแรกถ้าเฉียบวิ่งอย่างเงี้ย มันก็ไม่เป็นไรนี่หว่าแต่มันต้องขุดรู
นึกว่าเขาไม่ฉลาดใช่ไหม
แล้วก็ขุดรู
นึกว่าเขาไม่ฉลาดงั้นเหรอ
แล้วมันก็จะเจอกล่องลับ มันโง่ เราก็ต้องรีบปิดมันแล้วมันก็จะตกโลก
นึกว่าเขา ไม่ฉลาดอย่างนั้นเหรอ
ใช่โง่มาก
ได้ กระโดดออกบีแบบเยี่ยม
มันโง่ ยูสกอร์ น้องจะติดหัวไอ้ตรงนี้ น้องก็จะงง นี่แล้วมันก็จะติดตรงนี้อ่ะแล้วเราก็ปิดมันอ่ะ Enjoy
กินไหม
เฮ้ยบอกยังไม่ได้ไอเฉียนเชียวนะเฉียนบอกว่าตายแล้วตายเลยใช่ไหมดูนี่นะ ตายแล้วตายเลยแล้วเฉียนดูนี่นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยหลอกไว้หลอกไว้หลอกไว้ไม่ตายไหมไม่ตาย
ไม่ตายว่า
เห็นไหมไม่เป็นอะไรเลย yes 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 เฮ้ยท่านผู้ชมบ๊ายบายแค่นี้ฮะเพราะผม ฉีดวัคซีนมา ไปเสือนะคะ